ก็เจ๊กิจ เขามีเท่าไหร่ สองอัน
อะไร
คือเอาในเนี่ย ก็เอาใน
อะไร ทำไมอ่ะ
มีให้เลือกสองอ่ะ
ทำไมต้องเลือก
ไม่รู้ ก็แล้วแต่
เอาทั้งสองอันได้ไหม
เอาไปเลย
เอาทั้งสองอัน
ไม่ได้ เอาไปดู เอาไปเลย เอาอันหนึ่งอย่างเลย
อันนั้นจะเลยต่อสู้ อันนั้นจะเลยต่อสู้
อย่าเสียใจทีหลังนะ
ดูดิ
เอาให้สุด เอาเลย
เฮ้ย อยากได้ทั้งสองอันเลย ไหนๆ จะเป็นแบบไหน ไหนๆ อะเนาะ
โอ้ เอาพูดเหรอ นั่นมันก็อยู่ที่อากาศอยู่ว่างอะ ว่าจะเอาไหน จะเอาไหน
โอ้ย โอ้ย เลือกยากว่ะ
เอา เลือกที่ยังเลือกยากนะ อันไหนก็อันไหนยาก
เลือกยากนะ
ၼႆႉငိုၼ်းၼႃႇ ၼႆႉငိုၼ်းၼႃႇ လိူၵ်ႈငိုၼ်းၵေႃႈ သူၵေႃႈၵႂႃႇယဝ်ႉ ဢိတ်းၵေႃႈမီးၵေႃႈ ဝႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းငိုၼ်းမူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ၼႆႉၼႃႇ ၼႆႉလႄႈ ပႃးၼႃႇ
ၸႂ်ႈလႃႈ။
ဢဝ်ဝႆႉ ဢိတ်းလဵဝ်ၵွၼ်ႇ ဢဝ်ၼႆႉ ၼႄႈၸႂ်ၼႃႇ။
ဝႆႉၼႆႉမႃး ၶဝ်ၵေႃႈတေလႆႈၸူးၶဝ်ၵူၺ်း ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၼႆႉ ၵေႃႈတေလႆႈၸူးၵၼ်ၶဝ်။
ဢဝ်ၼႆႉ ငိုၼ်းသူလႄႈ ၵူၼ်းသူ ငိုၼ်းသူၼႆႉ။
ၸႂ်ႈ မၢႆထိုင်ဝႃႈ ငိုၼ်းတႃႇတေၵႂႃႇသႂ်ႇၵူႈလိူၼ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈသႂ်ႇၵၼ်ၼေႃႈ ယူႇလႃႇၼေႃႈ။
သူတေလႆႈသႂ်ႇၵူႈသူ ငိုၼ်းသူၼႆႉ။
ႁဵတ်းၼၼ်ၵႃႈ။
ၼေႃႈ။
ဢၼ်လႂ်ၼမ်ဢႃႈ။
ႁႂ်ႈလႆႈၵႂႃႇႁဵတ်းလူး ယူႇတီႈသူလႄႈၵေႃႈ။
ဢဝ်ပပ်ႉၵေႃႈလႆႈဢႃႈ။
ဢဝ်ပပ်ႉၼေႃႈ။
ယေး။
လႆႈ လႆႈ။
ဢူၺ်း thank you. จริงอ่ะ เย้ โอเค โอ้ย ขอบคุณมากเลยอ่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇႁိုင်ၼႃႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ တိုၵ်ႉႁႃမႃးၶိုၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ။ หายไปนานเลยนะคะ หลังจากกลับบ้านนานางมา แล้วก็มาที่น้ำลันห่างหายแบบเงียบไปเลย ข้อความก็ไม่ได้ตอบนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยค่ะ เพราะว่า กลับมาจากบ้านก็ไม่สบายเลยนะคะ งานยุ่งแล้วก็ไม่สบาย ไม่สบาย นอนพักหลายอาทิตย์เลย ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงจะทำอะไร ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรด้วยค่ะ ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะคะ ปกติแล้วค่ะ กลับมาปกติแล้วค่ะ กลับจากนานางมานะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ 2 นะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၢႆးသေမိူဝ်းၼႃးၼၢင်းမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇယူႇလီႁႄ ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇထီႉ 2 ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးမိူဝ်ႈသိုၼ်းတႄႉၵေႃႈ လူင်းၵႂႃႇပဵၼ်ဝၼ်းၵိူတ်ႇမႄႈ မႄႈပီႈၶမ်းသႅင်ၶဝ်ၶႃႈ แม่เราด้วย <laughs> မႄႈပီႈၶမ်းသႅင် ယဝ်ႉၵေႃႈ မႄႈၽၢႆႇပီႈၶမ်းသႅင် ဢေႃႈၶႃႈ။ ဝၼ်းၵိူတ်ႇ ဝၢႆးသေဝၼ်းၵိူတ်ႇမႄႈယဝ်ႉၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝၼ်းၵိူတ်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶႃႈ ตรงกับวันที่ 4 ธันวาคมนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းၵိူတ်ႇၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈတေပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 4 တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ဝၼ်းၵိူတ်ႇၶႃႈ။ <laughs> วันเกิดนี้จะทำอะไรนะคะ ၵေႃႈတေไปซื้อมาแล้ว พอดีโมก็จะ ที่รัฐฉานนะคะ อากาศหนาวมาก โมก็จะซื้อเสื้อถวายให้พ่อแล้วก็แม่นะคะ นี่ เสื้อกันหนาว เหมาะสำหรับฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ จะมีพ่อหนึ่งคน แล้วก็มีแม่สองคน เพราะว่าพ่อกับแม่ จริงๆ พี่แสง พ่อพี่แสงเสียไปนานแล้วนะคะ เหลือแต่แม่นะคะ แต่ก็ยังมีพ่อกับแม่อีกสองคน <coughs> ก็จะเป็น จะเรียกว่าอะไร ก็จะเป็นพ่อแม่บัวชมพู เป็นทั้งญาติ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่นะคะ และแล้วก็จะซื้อเสื้อให้ แล้วก็จะซื้อเสื้อให้แม่ย่านะคะ ซื้อเสื้อถวายให้แม่ย่ากับแม่น้องบัวชมพูด้วยค่ะ นี่สีแดงสำหรับแม่น้องบัวชมพู สีฟ้าสำหรับแม่พี่แสงนะคะ แม่ย่านั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสำหรับพ่อบัวชมพูนะคะ เมื่อกี้ไปซื้อไม่มีกระจิตกระใจจะถ่ายนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็ไปเลือกนานมาก <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่ พอไปเลือกแล้วก็เลือกนานมากๆ กว่าจะถูกใจนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းၵိူတ်ႇၶႃႈႁႄ တေလူႇသိူဝ်ႈၶႅၼ်ယၢဝ်း ၶူဝ်းဢုၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပၼ်မႄႈပီႈၶမ်းသႅင် ယဝ်ႉၵေႃႈ မႄႈၼွင်ႉၶမ်းမူဝ်ၶွင်ၼႆၶႃႈ ပေႃႈႁႄမႄႈႁႄၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တီႈၼႃးၼၢင်းတႄႉၵေႃႈ ပႆႇလႆႈလူႇသင်မိူဝ်း တိုၵ်ႉႁႃလူႇငိုၼ်းမႃးၵူၺ်းၼႆလႄႈ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ပႆႇလႆႈလူႇသင်မိူဝ်းၶႃႈ။ ค่ะ สำหรับที่นานางนะคะ ทำไมถึงไม่ซื้อให้นะคะ เพราะโมเพิ่งกลับบ้านมานะคะ เพิ่งถวายเงินมานะคะ <laughs> งั้นเราไปให้กันเลยค่ะ อ๋อ ก่อนจะไปนะคะ โมก็มีของขวัญ ของขวัญพิเศษ พิเศษสุดเลย อันนี้พี่แสงให้นะคะ ก็จะเป็นสมุดเก็บ สมุดออมเงินนะคะ จริงๆ ในนี้พี่แสงให้เลือกว่าระหว่างเงิน 200,000 กับสมุดเล่มนี้โมจะเลือกอะไรนะคะ จริงๆ โมก็ไม่ทราบว่าข้างในมีเงินอยู่เท่าไหร่ พี่แสงบอกว่าเสี่ยงดวงดูนะคะ โมก็เลยเลือกสมุด พอมาเลือกสมุดแล้วข้างในก็จะมีเงินอยู่ 338,000 นะคะ เงินจ๊าดเป็นเงินของพม่าค่ะ นี่ <laughs> ดีใจมากๆ ต่อไปเราก็ต้องออมเงินในนี้ มีเงินเก็บเล็กๆ น้อยๆ ถึงแม้ไม่มากนะคะ แต่ก็อันนี้พิเศษสุดเลย ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၶမ်းသႅင်တေပၼ်ငိုၼ်း 200,000 ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပပ်ႉဢၼ်ၼႆႉ တေလိူၵ်ႈဢၼ်လႂ်ၼႆဝႃႈ ၶႃႈၵေႃႈလိူၵ်ႈပပ်ႉ ၽူဝ်ၸႂ်တေလိူၵ်ႈလႆႈၼႆႉ ငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ လိူၵ်ႈပပ်ႉႁႄၵေႃႈ တၢင်းၼႂ်းပပ်ႉလိူၵ်ႈဢမ်ႇလႄႇ သမ်ႉမီးငိုၼ်းဝႆႉ 338,000 ယွၼ်ႉၼၼ် <laughs> လႆႈဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶူဝ်းတွၼ်ႈဝၼ်းၵိူတ်ႇၼႆၶႃႈ။ ดีใจมากๆ ၸူမ်းပေႉၸႂ်။ งั้นเราไป ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈ မိူဝ်းပၼ်ၶူဝ်းမႄႈႁဝ်းၶႃႈ ဢူႈႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ค่ะ งั้นเราไปให้เสื้อกันหนาวพ่อกับแม่ในบ้านเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ช่วงนี้ฤดูหนาวนะคะ หนาว หนาวมาก หนาวจนไม่ถึงกับว่าติดลบ 14 15 16 องศา บางทีก็ 17 องศานะคะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ งั้นไปในบ้านเลยค่ะ ၶႃႈ မိူဝ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၶႃႈ။ พ่อกับแม่ทำอะไรอยู่นะ พ่อกับแม่กำลังเก็บของอยู่ด้านนอกค่ะ เพราะตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢူႈတင်းမႄႈ တေၵဵပ်းၶူဝ်း သိမ်းၶူဝ်းသိမ်းလဵင်း ယွၼ်ႉဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ လပ်းသိင်ႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ လူသိူဝ်းဝႃႈ ဢူႈ ဝၼ်းၵိူတ်ႇၶႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႆႉတႃႇဢူႈႁဝ်း <laughs> ၼႆႉႁမ်ႉတႃႇမႄႈႁဝ်း သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ လူသိူဝ်းၵႄႈ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်း ပီႈၶမ်းသႅင်ဝႃႈ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းႁႃၼႆဝႃႈ။ လူသိူဝ်းၵႄႈ ပီၼႆႉၼႃႇ။
ယွၼ်းသူးယဝ်ႉၼႃႇ။
ဢလူဝ်း ဢလူဝ်း။
Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday to you.
ဢလူဝ်း ၵႂႃႇႁဵတ်းသိုဝ်ႉတီႈလႂ်ၼႃႇ ၸဝ်ႈပေႃးဢမ်ႇလၢတ်ႈဢဝ်ၼႃႇ။ ဢလူဝ်း လူဝ်း လူဝ်း လူဝ်း။
Happy birthday ၼႃႇၼႃႇ။
ဢေႈၼႃႇ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉမႃးယၢင်ႇၼႃႇၼႃႇ။ ပဝ်ႇၼႃႇ မႃးႁဝ်းပဝ်ႇ မႃးႁဝ်းပဝ်ႇ မႃး မႃး ၼႃႇ ပဝ်ႇ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ်။
One, two, three.
ယေး ဢလူဝ်း ၸူမ်းဢႃႈ။ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉႁဵတ်းသင်ၼႃႇ <laughs> ပေႃးဢမ်ႇလၢတ်ႈဢႃႈ။ ဢလူဝ်း ၸူမ်းဢႃႈ ၸူမ်းဢႃႈ။ ဢူး โอ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์ ไม่คิดว่าจะมีเค้ก บังเอิญไม่ได้บอกนะคะวันนี้ တႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈလၢတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။
ႁၢင်ႈလီ
ႁၢင်ႈလီဢႃႈ။ တၼ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉမိူဝ်ႈလႂ်ၼႃႇ။
ၼႆႉ
ဢေႃႈ Happy birthday ပီယုမ်ႇလႅင်း ဝႃႈ <laughs> ၸူမ်းဢႃႈ ၸူမ်းဢႃႈ ၸူမ်းဢႃႈ။
ၶူဝ်းတွၼ်ႈထႆႇ။
ႁႃး
ၶူဝ်းတွၼ်ႈထႆႇ။
ဢူဝ်ႈ ၾႆးမွတ်ႇ။
Happy birthday တႄႉၼႆႉတႄႉ။
ไฟดับนะคะ ที่นี่ไฟจะดับวันละ 1 ชั่วโมง တီႈၼႆႈၾႆးတေမွတ်ႇ 1 ဝၼ်း 1 ၸူဝ်ႈမူင်း။
ယဝ်ႉ ဢဝ်ပၼ်ၼၢႆးဢႃႈ ဢဝ်ပၼ်ၼၢႆး။
မႃး မႃး ႁဝ်းတပ်းတႅတ်ႈပၼ်မႃး။
မီးၵႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ သူမဵတ်ႉ
သွင် ၼႆႉယဝ်ႉ ဢဝ်ဢၢႆႈသွင်
တၢင်ႇသွမ်းၵွၼ်ႇ။
ဢၼ်ၸိူၵ်ႈဢႃႇယုင်ႇ။
ဢလူဝ်း တႄႉ ဢႃႇယုဢႃႈ ပေႃႈၶႅပ်းႁၢင်ႈဝႆႉၼေႃႈ။
ၵေႃႈ ပေႃႈၶႅပ်းႁၢင်ႈၵေႃႈလႆႈဝႃႈၼၼ်ၵေႃႈ။
ဢလူဝ်း ၵႆႇႁဵတ်းၼႃႇ။
ဢမ်ႇလႆႈၺႃးၼႃႇ။
ဢမ်ႇလႆႈၺႃး မိူဝ်ႈၵႆႈၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈထၢင်ႇပဵၼ်ဢႃႇယုဢီႈယၢင်ႇၼႃႇ။ မႄႈႁဝ်းၵိၼ်လႆႈယဝ်ႉ။ တၢင်ႇသွမ်း။
လႆႈလႆႈလႆႈ။
ဝဵင်းၵိၼ်လႆႈ။
ၼႆႉ လိုမ်းဢဝ်တၢင်ႇသွမ်းဝႆႉလႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈလႆႈယူႇ။
ၵေႃႈလႆႈ ၵေႃႈလႆႈ ဝႃႈမီးသင်ၼႆ ၵေႃႈလႆႈ ၵေႃႈလႆႈ။
တၢင်းလွတ်ႈ တွၼ်ႈလႆႈဢဝ်ၼႆႉ။
ဢဝ်လႆႈဢဝ်။
ဢဝ်လႆႈဢဝ်။ Do you want this? Yes.
ၵႂႃႇၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ လဵဝ်ၵွၼ်ႇလႄႈဝႃႈ။
ယႃႇ ဢဝ်လႄႈ သႂ်ႇၶႃႈလီႁႃႉၵႄႈ။
တႃႇမႄႈႁဝ်း။ တႃႇဢူႈႁဝ်း။ ႁႄႇလူဝ်ႇ။ ตั้งแต่มาน้ำลันนะคะ ครั้งแรกที่ได้เป่าเค้ก
ซ้อมไปละ
แม่กัน
ปอนยาว တွင်ၸဵပ်းတွင်ဝၢၼ်လီ။ လဵမ်ႈတေသဵပ်ႇ။
ပေႃးၵၼ်ၼင်ႇသုတ်းလႆႈပွၼ်ႈဢူႈႁဝ်း သၢဝ်ပွၼ်ႈ လုၵ်ႈပႂ်ႉပွၼ်ႈ။
ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵႂႃႇ
ၸဝ်ႈမႃး
မၼ်းၵေႃႈၼႃႇ ၼႂ်းဝၼ်း
ဝၢၼ်တႄႉ။
ၼင်ႈၵိၼ်ၼႆၵွၼ်ႇၼႃႇ။
ဢူဝ်ႇၶေႇ။
ตุ๊กตาคนท้องซะด้วย
ၵႄႈၶိဝ်။
ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇလူႇသိူဝ်ႈၶႅၼ်သိူဝ်ႈၶၢဝ်းၵတ်း တွၼ်ႈတႃႇမႄႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈႁိူၼ်း တၢင်းတႂ်ႈႁႄ တီႈၼႆႈႁႄ ယဝ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ ตอนนี้ก็ไปถวายเสื้อให้พ่อแม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ข่าวดีก็คือตรงกับวันปีใหม่นะคะ วันเกิดปีนี้ตรงกับปีใหม่ไทยใหญ่นะคะ ปีใหม่ไทยใหญ่ทำไมถึงเป็นวันนี้นะคะ ก็จะนับตามปฏิทินนักขัตฤกษ์ค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นปีใหม่วันเดือนอ้ายขึ้น 1 ค่ำนะคะ ก็จะเป็นปีใหม่ ปีใหม่ก็จริงๆ ก็จะเคาท์ดาวน์กันเดือน 10 แรม เดือน 12 แรม 15 ค่ำค่ะ งั้นปีใหม่นี้แล้วก็เนื่องในวันเกิดนี้นะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับโมไปนานๆ ค่ะ เดี๋ยวโมจะมาอธิบายของขวัญที่ได้วันนี้นะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈ ယႄးငိုၼ်းဝူင်းမဵတ်ႉတႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းလႆႈၶူဝ်းတွၼ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ อันนี้สมุดเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นสมุดเงินออมนะคะ ของเป็นธนาคารชุมชนนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของธนาคารชุมชน เรียกว่าวงเมตตาค่ะ วงเมตตา วงเมตตาภาษาไทยแปลยังไงโมก็ไม่แน่ใจ เมตตาก็คือเมตตานั่นเอง ก็คือทุกคนที่ทำงานอยู่ในนี้นะคะ ก็จะทำเพื่อส่วนรวมทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีส่วนตัวแม้แต่นิดเดียว อันนี้ก็จะ เขาเรียกว่าจะทำงานนะคะ ทุกวันที่ 4 ของทุกเดือนนะคะ วันที่ 4 ของทุกเดือนนี้ก็คืออยากจะกู้ก็ได้ ยืมก็ได้ คืนก็ได้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสำหรับเงินกู้มากกว่าค่ะ แล้วก็จะออมทุกเดือน บางคนก็เดือนละ 10,000 บางคนก็เดือนละ 5,000 จ๊าด อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ <laughs> ဢေႃႈၶႃႈ ဝူင်းမဵတ်ႉတႃႇၼႆၶႃႈ ဝူင်းမဵတ်ႉတႃႇၼႆႉတေပဵၼ် ဝူင်းမဵတ်ႉတႃႇတီႈၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ တီႈၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ် ပၢၼ်ႇၵူၼ်းမိူင်း ၵေႃႈဝႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ <laughs> ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်တေႁဵတ်းၵၢၼ်ၵၼ် ၵူႈဝၼ်းထီႉ 4 ၵူႈလိူၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇငိုၼ်းၵူႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁမ်ႉၼမ်ၵေႃႈတေပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇငိုၼ်းၵူႈၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဝၼ်းထီႉ 4 ၼႆႉ 1 လိူၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၵူႈၵေႃႈလႆႈ ၶႂ်ႈပၼ်ၶိုၼ်းၵေႃႈလႆႈ ၶႂ်ႈတႅၼ်းၵေႃႈလႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁိမ်ၵေႃႈလႆႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ <laughs> ၼႆႉ မၢင်တီႈၵေႃႈတေမီးယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ นี่ก็ของขวัญวันเกิดด้วย ของขวัญปีใหม่ด้วย ชอบมาก และวันนี้นะคะ น้องก็ทำเค้ก เซอร์ไพรส์เค้กนะคะ จริงๆ โมไม่ได้บอกเขาตั้งแต่เช้านะคะ ก็เพิ่งบอกตอนเย็นนี้ตอนไปซื้อเสื้อให้แม่ เพราะว่าให้น้องไปส่งนั่นเอง น้องก็เลยแอบสั่งเค้กตอนโมไปซื้อเสื้อนะคะ โมก็ว่าทำไมถือมือถือแล้วก็กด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 ตลอด ที่แท้ก็สั่งเค้กให้โมนี่เอง <laughs> ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶမ်းမူၶွင်ၵေႃႈ သိုဝ်ႉၶဵၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶူဝ်း မိူဝ်ႈၸဝ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉၶူဝ်းၼၼ်ႉ တူၺ်းၽူင်းႁေၵေႃႈ တႅမ်ႈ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  တိၵ်းတိၵ်း ယွၼ်ႉသင်ၼႆ သင်ႇၶဵၵ်ႉ ဢၵျွင်းဝႃႈသင်ႇၶဵၵ်ႉ <laughs> ဢၢင်ႈဝႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈၽႂ်ၼႆၶႃႈ ၵႃႈယွၼ်ႉၼၼ် တဵမ်လႆႈပၼ်တၢင်းမႆႈၸႂ်ပိူၼ်ႈၼႆ။ ၵေႃႈၼႃႇၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉမီးတၢင်းသိူဝ်းတႄႉတႄႉၶႃႈ။ วันนี้ก็มีความสุขมากๆ นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคำอวยพรที่วันเกิดแม่ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอให้คำอวยพรนะคะ กลับไปหาทุกท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းၵိူတ်ႇပီၼႆႉၵေႃႈ ၺႃးဝၼ်းပီမႂ်ႇတႆးလီလီၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပီမႂ်ႇ မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်ပီမႂ်ႇတႆးၶႃႈ။ <laughs> ပီမႂ်ႇတႆးၼႆႉ ယွၼ်းသူးပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ တေယွၼ်းပေႃးၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈ။ ค่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ หนาวมาก ที่นี่น่าจะอยู่ที่ 12 องศานะคะ